ฮัลโหล เบนกลับมาแล้วทุกคน เห็นลุควันนี้ไหม วันนี้จะมาแต่งลุคนี้ให้ดูกันนะจ๊ะ ก็ไปดูกันดีกว่านะว่าแต่งกันยังไงบ้าง เก๊กเข้า เก๊กเข้า น่าตบซะจริงๆ ไปดูกันเลย นะวันนี้พระเอกของเราเอากลับด้านก็คือ The Nubian by Juvia Nubian 1 นะจ๊ะ คือตอนนี้เบนกำลังลังเลมาก คือชอบแบบชอบมาก ชอบเจ้ายี่ห้อ Juvia มาก ตอนนี้กำลังเลว่าจะซื้ออีกอันหนึ่งเป็น Nubian 2 หรือว่าจะเป็นแบบ palette Zara ดีนะ ก็กำลังคิดอยู่ แต่นี่ได้สั่งเป็น eyeliner gel ที่มันจะเป็น 2 อันของ Juvia ไปเนี่ย เขาว่าดีกัน แต่เดี๋ยวได้ของมาจะมารีวิวให้ดูว่าดีไหม เพราะว่ามันได้สีดำสีน้ำตาล สีน้ำตาลเขาบอกว่าสามารถมาเขียนคิ้วได้นะ โอเค ไม่พูดมากนะ Subscribe ไว้เลยนะ ถ้าใครอยากรู้ว่า eyeliner gel ของ Juvia เนี่ยดีไหม Subscribe กันไว้เลย โอเค ไปอธิบายลุคนี้กันดีกว่า อันนี้เบนก็จะใช้น้ำตาลอ่อน น้ำตาลอ่อนคัดเบ้ากับส้มอ่อนคัดเบ้าไปก่อนนะ แล้วก็คือแต่งตาบนแล้วเราก็ต้องแต่งตาล่างต่อมาจะใช้เป็นสีน้ำตาลแดงๆที่มี shimmer นะจ๊ะ จะมาเหมือนแบบเป็นการแบบเหมือนเน้นตรงเบ้าไปก็คือสร้างเลยอะสร้างเบ้าเลยจะใช้เป็นแปรงอายแชโดว์ที่แบบแน่นมากนะ เห็นไหมเนี่ยสร้างเป็นให้มันเป็นเหมือนสระอิ แล้วเบนก็จะเว้นตรงพื้นที่ตาตรงกลางไว้เพื่อที่เบนจะเอาอายแชโดว์แบบ shimmer มาแปะๆเพื่อเล่นกับแสงนะ <coughs> โอ้ยเสียงแหบแห้งมาก นี่ก็ใช้แปรง blend ของ Sigma นะ คือหัวมันใหญ่แล้วก็คือ blend ให้มันแบบเข้ากันให้ไม่ให้มันเป็นแบบเส้นแบบชัดเจนจนมากมากจนเกินไปนะ โอเค ต่อมาก็ใช้แบบเริ่มจากน้ำตาลเข้มแต่ไม่เข้มมากนะ มาเขียนตรงขอบตาล่าง คือเราแต่งตาบนเต็มเนี่ย เราจำเป็นต้องแต่งตาล่างด้วย เพราะว่าไม่งั้นมันจะดูแบบโลนๆโป๊ะๆไปนะ อันนี้ก็จะใช้ประมาณน้ำตาลเข้มแต่ไม่เข้มมากปานกลาง เขียนไปตามแนวเส้นขนตานะจ๊ะ ทำไปทั้งสองข้างเลย แล้วก็ขึ้นมาตรงแบบหางตาให้มันเหมือนแบบเป็น V shape ใช่ปะV shape มันใช้กับหน้า คือก็ V shape ตรงกระบอกตาเนี่ยแหละ แล้วก็มาใช้น้ำตาลที่เข้มกว่าเดิม เพื่อให้หางมันชัดเจนขึ้นเป็นรู้สึกว่าการใช้ทริคแบบนี้มันจะทำให้ตาเราแบบดูคม ดูชัด ดูเฉี่ยวนะ นี่ก็ค่อยๆเพิ่มสีไปนะ เห็นไหม ตามันจะดูแบบไม่ดูโล้น ไม่ดูเยอะนะ พอมีแบบหางตาขึ้นมานะ นี่ที่บอกนะจ๊ะ ใช้อายแชโดว์แบบที่เป็น shimmer เห็นไหมเกได้แสงมาก หู ใครได้มาแตะเนื้อของแบบ Eyeshadow Shimmer ของ Juvia เนี่ย อยากจะบอกว่าจะแทบกราบเลยจ้ะ คือมันสวยแบบสวยมาก สวยมากๆ คือเนื้อเขาแน่นมาก และเป็นแบบอายแชโดว์ที่เนื้อนุ่มมาก ทั้งๆที่ราคาแบบเขาไม่แพงเลยนะ ถ้าใครแบบอยากได้ palette ตาดีๆสัก palette อย่างเบนอะเบนไม่ได้อวยเลยนะ คือเบนมี palette ตาไม่ว่าจะเป็น Urban Decay Anastasia Kylie blah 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 อะไรแบบเยอะแยะมากนะ แต่เบนแบบแนะนำ palette นี้จริงๆอะมันทั้งคุ้ม คือสีเขาทั้งนี้แล้วคือมันไม่แพงจนเกินไป ถ้าอยู่ในช่วงเซลล์เขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 900 กว่าบาทเองนะ แต่ถ้าแบบไม่เซลล์ไม่ได้ใช่ pre-order เป็นพร้อมส่งก็ 1,290 บ้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังแบบไปรอดนะจ๊ะกับราคา ต่อมาเขียนอายไลเนอร์กันดีกว่า เบนจะใช้อายไลเนอร์เจลของแมคจะเขียนข้างล่างให้มันคมชัดก่อนนะ หลายๆคนแบบ คือมันไม่เยิ้มนะ เบนใช้อะไม่เยิ้ม <laughs> แต่พอแนะนำใครไปเขาใช้ก็บอกว่าเยิ้มอะ แต่อายไลเนอร์เจลของแม็กมันดี แต่มันไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งจ้ะ คือมันไม่แถมแปรงให้ นี่คือซื้อแปรง Angel Brush ของแม็กสมัยนู้นประมาณ 6 ปีที่แล้ว น่าจะประมาณ 1,200 ได้มั้งนะ แล้วก็มาเขียนอายไลเนอร์ข้างบนกันดีกว่า ก็เขียนแบบว่าให้หางมันแบบเฉียวๆหน่อยเนาะ เพราะว่าลุคนี้มันจะดูเข้มๆ บางทีอาจจะร็อกแต่มันก็ไม่ร็อก <laughs> นี่เห็นเศษซากไหม เบนจะบอกว่าคือ trick นี้หลายๆคนจะรู้ ถ้าการที่เราเอาอายไลเนอร์มาเขียนข้างล่าง เราต้องใช้อายแชโดว์ฝุ่นกดทับด้วย คือเบนแนะนำไม่จำเป็นต้องเป็นดำเนื้อ matte นะคะ ใช้เป็นแบบเป็นดำ shimmer ดำ glitter ก็ได้ จะไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อเพิ่มนะ คือเบนใช้มาตลอด ส่วนมาสคาร่านี้ถูกและดีมากแก่โคตรๆของมิสทีนนะจ๊ะ มันจะมี2หัว หัวอีกหัวนึงเป็นไฟเบอร์เพื่อให้มันหนา อ่ะ เดี๋ยวให้ดูอย่างกระติกขนตาปลอมเห็นไหม แต่เป็นคนขนตายาวอยู่แล้วด้วยไง นี่ไง ไฟเบอร์เป็นก้อนเลยจ้ะ เหมือนแบบฝุ่นผงมาติดขนตา คือมันจะเพิ่มความหนา ปัดไม่ใช่ปัดเสร็จแล้วนะ คือต้องปัดอีกรอบนะจ๊ะ ถ้าปัดไฟเบอร์ทิ้งไว้นี่แบบฮาแตกบงมาก อ่ะ เดี๋ยวดูมันหนาขึ้นนะ เอาผมเห็นไหมเห็นไหม ชอบมากเลย ถูกด้วยนะ <coughs> โอ๊ยขอโทษค่ะ ต่อมา มาสคาร่านี้เบนไม่แน่ใจว่ามันชื่อยี่ห้ออะไร แต่แบบคนเขาเรียกกันว่ามาสคาร่าเขียว คือเป็นแบบชอบหัวของเขามันชอนชัยแบบขนตาล่างได้ดีนะ แต่ก่อนเบนเป็นคนที่ไม่ปัดขนตาล่างเลย เพราะว่าแบบรู้สึกถ้าปัดแล้วมันจะแบ๊ว แต่คือขนตาล่างเรายาวเราก็ต้องโชว์จ้ะ ปัดหน่อยปัดหน่อย เห็นไหมเห็นไหม ลิปนะ เป็นลิปเนื้อ matte กำมะหยี่ที่เนื้อนุ่มมาก ยี่ห้อมิลินเป็นแบรนด์ของคนไทยนะจ๊ะ ตอนนี้มีทั้งหมด 21 สี อ่ะ รู้ได้ไง แอบกระซิบขายนะคะ ขาย <laughs> อันนี้เป็นเบอร์ M15 เป็นสีน้ำตาลแบบแดงๆ คือแบบสีสวยมาก อ่ะ จิ้มจมูกจะ shading ดั้งกัน เอ้า จะ shading ดั้งกันหยิบลิป บ้าไปแล้วฉัน แต่อันนี้มันก็ดีนะของ Eclipse นะจ๊ะ ก็ถือว่าแบบถูกและดีอีกอันหนึ่งจริงๆลิปอันนี้ มา shading ดั้งกันในเมื่อแบบเราทำดั้งไม่ได้แฟนไม่ให้ทำ เบนจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือการ shading ดั้งเนี่ยเราสังเกตไหม จมูกเรามันจะพุ่งเนี่ยก็คือตรงปลาย เบนแนะนำให้แบบเราเริ่ม light จากข้างล่างขึ้นข้างบนนะ เพราะข้างล่างมันจะได้เข้มๆ จมูกเราจะได้พุ่งๆ เสร็จแล้ว เป็นไงกันบ้าง อย่าลืม subscribe กันนะ เดี๋ยวเบนจะมารีวิวอายไลเนอร์ของ Juvia อายไลเนอร์เจลของ Juvia ว่ามันดีจริงไหม subscribe แล้วกดไลค์ให้เขาด้วย ขอบคุณค่ะ